สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมของไว้เรียบร้อยนะครับแม่นะครับผม สิไลฟ์สดขายอาหารช่วยช้างตกงานนะครับผม ก็ฝากแม่ๆ นะครับ มื้อนี้ก็มีนะครับ ห้าเชือกนำกันนะครับ คือดอกหญ้านะครับผม ดอกหญ้านะครับ ต่อไปก็ดวงแก้วนะครับผม อันนี้ก็ทองไทยพูน ทองไทยอยู่พูนครับผม ทองไทยนะครับ ทองไทยนะครับผม อันนี้สายโยก สายโยก สายโยกนะครับ โอ้ สายโยก สร้างอารมณ์ดีครับผม คูณทรัพย์นะครับผม นี่ทางคูณทรัพย์นะครับ พูนครับ พูนแม่เมยของเฮานะครับผม ไล่มื้อนี้ห้าเชือกนะครับเด้อนะครับ 40 ตะกร้าครับผม ตะกร้าละ 50 คะแนนนะครับ ก็มีดอกหญ้าดวงแก้วนะครับ น้ำเมยนะครับ ทองไทยนะครับผม แล้วก็เนี่ย ท่านมหาเสน่ห์สายโยกนะครับ สวยเร็ว โยกสวยเร็ว โยกสวยเร็วนะครับผม ก็ฝากแม่ๆ นะครับ ฝากแม่ๆ ทุกท่านนะครับ มาให้กำลังใจพ่อควาญนำเด้อครับเด้อนะครับ มื้อนี้ตอนเที่ยงครับผม ก็ขอเชิญนะครับ สั่งจองออเดอร์ได้นะครับเด้อ นี่ก็บ่มีหยังครับผม ก็ขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับ สุขกายสุขใจนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผม มาซอยกันหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ